สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มาอะไรใหญ่โตนะครับ วันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom Classic นะครับ เวอร์ชัน12 นะครับ แล้วก็มีแก้บั๊กขึ้นมาหน่อยเป็นเวอร์ชัน12.0.1 นะครับ อันนี้ผมอัปเดตล่าสุดวันที่ 3 พฤศจิกายน 2022 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมแม่งว้าวกับเวอร์ชันนี้มากเลย เดี๋ยวมันว้าวยังไง เดี๋ยวมาให้ดูกัน เป็นฟังก์ชันที่มันเพิ่มเข้ามาจากเดิมอะซึ่งมันพัฒนามาจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้ ได้ฉลาดพอสมควรนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Lightroom มันมีการพัฒนาเรื่องของการใช้ AI เข้ามาประมวลผลนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการทำ masking ต่างๆนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกตัว subject โดยใช้ AI เนี่ยนะครับ โดยการประมวลผลนะครับ ให้ตัว AI เนี่ยสามารถ draft ทำ masking ให้เราได้นะครับทำเป็นใน layout ขึ้นมานะครับ สังเกตว่ามัน draft ได้แม่นมากนะครับ แม่นมากนะครับ ขอบเนี่ยผมให้เลยนะครับ ว่าถ้าเป็นรูปเดี่ยวๆแบบ ดึงแบบ background clear ๆหน่อยนะครับ 99% ในการ draft แม้แต่เส้นผมเองนะครับ เส้นผมเนี่ยนะครับ 99%ซึ่งสามารถจบงานได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือความฉลาดของมัน แต่ความฉลาดที่ผมเห็นแล้วผม โอ้โห มึงฉลาดไปแล้วเพื่อนนะครับ มึงฉลาดไปแล้วก็คือเรื่องของการทำ masking เหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของการทำ masking แบบกลุ่มครับ ปกติแล้ว masking AI มันก็ masking คนเดียวใช่ป่ะ แต่พอมันเป็นเวอร์ชัน12 ใน Lightroom Classic อ่ะ มันมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาครับ สังเกตครับ ทางขวาเนี่ย มันจะมีหัวข้อหนึ่งเรื่องชื่อ people นะครับ เราไปชี้เนี่ย มันจะบอกเลยว่า นี่ฉันทำ masking AI ให้คุณละ เป็น all people นะครับ ไม่เท่านั้นไม่พอ มันมีการแยกบุคคลให้ด้วยนะครับ personal 1 personal 2 personal 3 ไล่ไป โคตรฉลาดนะครับ เพราะว่าการที่เขาแยกให้เราอย่างเงี้ย เราสามารถเพิ่มปริมาณแสงให้กับ หรือแต่งภาพให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในนั้นเลยนะครับ มันฉลาดกว่านั้นก็คือ สมมติผมเลือก personal 2 เลือกน้องคนผมสั้นมาปุ๊บ เราคลิกเข้าไป ตัว AI มันจะทำการ detect อีกครับว่าเราจะเอาทั้งหมดเลยของตัวแบบไหม หรือเฉพาะหน้าไหม face skin body skin เฉพาะตัว Eyebrow คิ้วนะครับ เบ้าตาไอในตาเรา หรือปากหรือผมมันเลือกได้หมดมันฉลาดเกินนะครับ มันฉลาดเกิน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบโอ้โหเวอร์ชันนี้ไม่มาทำคลิปไม่ได้เลย ถึงจะมาเป็นคลิปสั้นๆก็เถอะก็ขอหน่อยนะครับ มันเก่งมากอะ่ะ มันเก่งมาก มันเก่งมากจริง ๆนะครับ อันนี้ยอมรับเลยว่า Adobe ทำมาได้ดีมากนะครับ อีกนี่ภาพหนึ่ง detect people ไปนะครับ all people นะครับ personal 1ไล่จากซ้ายไปขวานะ โอ้โห คือ dark แม่นจัดนะครับ dark แม่นจัด ลองดูการ dark ของมัน คือมัน dark ยันแบบผมเนี่ย ก้อนๆปล่อยๆเนี่ย dark สวยเลยนะครับ เผลอๆคนยัง dark ไม่ได้เท่า AI ด้วยซ้ำ เนี่ย ผมเลยให้เลยถ้าแบบเป็นรูปกลุ่มนะ ผมว่าให้มัน dark ได้ประมาณ 90% อะ นิดหน่อยอะเออ จริง เก่ง แม่งมีเลือกหน้า <laughs> เลือกตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยแม่งโอ้โห สุดๆ นะครับ เก่งมาก เก่งมากอันนี้นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่จะไม่พูดถึงก็ ไม่ได้เหมือนกัน ก็คือ ตัวที่ ขอโทษนะ มันเป็นเรื่องของการเพิ่ม ฟังก์ชันเข้ามาใหม่อยู่ใน Healing นะครับ ปกติ Lightroom เนี่ยจะมี Healing อยู่ 2 แบบก็คือเป็นตัว Healing ที่เป็นแบบ นี้นะครับ ขอโทษครับ ลบก่อน เป็นตัว Healing แบบ ปัตเตอร์ธรรมดา เราก็ระบายระบายระบายอย่างนี้ปุ๊บ มันก็ ไปทำอีกพื้นที่หนึ่งมาใส่ให้เราอย่างนี้นะครับ หรือใช้การ clone นะครับ ก็คือใช้ stamp clone ระบายเหมือนกัน แล้วเราก็โยก อีกพื้นที่หนึ่งมาวาง ซึ่งอันนี้ก็จะไม่ค่อยเนียน แต่ว่าจะใช้ได้ในกรณีภาพที่มีความแบบทับทับทับกันคล้ายๆกันก็จะแก้กันได้ แต่ที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่จริงๆ คือเรื่องของcontent aware ขอโทษครับ content aware remove ก็คือเป็นฟังก์ชันในการ ทำภาพใน Photoshop นั่นแหละครับ เป็นการลบสิวหรือการอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่ทำ retouch บ่อยๆเนี่ยก็จะใช้อันเนี้ยเยอะมากนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเวลาเราจะลบสิวเนี่ยโอ้โหก็ทำลำบากนะครับ หน่วงแล้วก็มันใช้พื้นที่ใช้ CPU ในการประมวลผลเยอะนะครับ แต่พอมาเป็นตอนเนี้ย นะครับ ไอ Content Aware ที่มันอยู่ใน Photoshop อ่ะมันถูกยัดเข้ามาอยู่ใน Lightroom ละซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยลบสิวลบริ้วรอยลบอะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้นแล้วก็ประมวลผลเนี่ยไม่ได้หนักเครื่องมาก เดี๋ยวจะลองทำให้ดูสักหนึ่งภาพนะครับ เอาเป็นภาพ ดีเจแล้วกันนะครับ นะครับ อันนี้หน้าของเขาก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่อยากจะโชว์ว่าไอ้ฟังก์ชันนี้มันใช้งานยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ อยู่ในเมนูกดตัว Q นะครับ ขึ้นมาแล้วก็เลือกไปที่ Content Aware นะครับ นะ ทีนี้เรามาดูว่า ตรงไหนที่เราน่าจะลบออกมาคือตรงนี้ตรงนี้มีรอยปุ๊บ วาดไป นะครับ ลบไป ตรงไหนอีกอะสมมติว่าผมลบเพชรออกปุ๊บ เพชรที่ตา ปุ๊บ ลองดูนะครับ มา แม่งหายเลย เดี๋ยว อันนี้ต้องขยายหน่อยปุ๊บ โอเค อันนี้ปิดเปิดปิดเปิดนะครับ เห็นไหมว่า เฮ้ย มันทำงานได้จริงว่ะ มันทำงานได้จริงแล้วมันเร็วด้วย มันไม่ได้แบบว่ากิ๊กก๊อกนะ ลองภาพอื่นบ้าง อีกภาพหนึ่งนะครับ เป็นภาพไหนดี เอาเป็นภาพ นี้ไหม ภาพนี้ผมจะลองลบไม้กางเขนดู <laughs> นะครับผมลองลบไม้กางเขนดูปุ๊บ บ้า เป็นไง ปุ๊บ อันนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ต้องอยู่ที่ฝีมือคนทำด้วยนะครับ <laughs> อยู่ที่ฝีมือคนทำด้วย ลบไม้กางเขนออก แต่มันก็ใช้งานได้พอสมควรนะ ใช้งานได้พอสมควรนะ เรื่องของตัว Content Aware นะฮะ Content Aware พูดผิด ประมาณนี้ เราก็ต้องทำแบบเกลี่ยๆพื้นที่ไปนะครับ เนี่ยดูดิ เห็นปะ มันก็ใช้งานได้นะ แต่ ซึ่งมันเป็นมาถูกทางแล้ว Adobe มาถูกทางแล้วครับในการเอาฟังก์ชันต่างๆของ Photoshop เข้ามาไว้ใน Lightroom ให้ทำงานได้ง่ายขึ้นเนี่ย มาถูกทางแล้วนะครับ อันนี้ก็แวะมาอัปเดตกันเกี่ยวกับตัว เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชัน12 นะครับ ยังไงใคร ก็ลองไปอัปเดตมาเล่นกันดูนะครับ ซึ่งผมก็ชอบมากทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ